สวัสดีครับตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับวันนี้เสื้อสีฟ้านะคุณผู้ชมกำลังจะ ตามดูน้องๆที่จะไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะครับเมื่อกี้โดนรดน้ำมาแล้วเดี๋ยวจะลงรูปให้ดูว่า น้องพิมพ์เป็นคนถ่ายรูปให้นะครับรดน้ำมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวตอนนี้น้องๆเขาจะไปรดน้ำดำหัวคุณลูกค้านะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าน้องๆถึงไหนกันบ้างนะครับตามมาเลยครับ คุณผู้ชม มาเจอพอดีนะครับ นี่อันนี้คือผู้ใหญ่ที่สุดในห้างแล้วนะครับคนนี้นะฮะยิ้มมีความสุขเหลือเกินเนี่ยนะ <laughs> โอ้ย น้องพิมพ์
สวัสดีครับ
โอเค เห็นไหมเนี่ย
ครับผมจำบิ๊กได้ไหม
จำบิ๊ก
ไม่ได้ออกกล้องนาน
ลุงเรียบร้อยแล้วลุงเรียบร้อยแล้ว
เจอกันนาน
เจอกันนานใช่ไหมโอ้
หมดแล้ว
FC โอ้เหรอ FC หายหมดแล้วนะครับนี่น้องๆเขาก็ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เห็นไหมเนี่ยคุณลูกค้า โอเคนะครับนี่แบบนี้คุณผู้ชมแบบนี้นะเนี่ยอย่างนี้เลย เนี่ย ตอนนี้สวนสนุกกีกาปาร์คเยอะแยะเลยนะครับ <laughs> ครับ นี่ <laughs> คุณยายโดนแล้วคุณยายโดนแล้วโดนปะแป้ง โอเค เปิดกล้องนะครับตอนนี้เรามารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคุณลูกค้านะครับผู้สูงอายุทั้งหลายทั้งสูงอายุไม่สูงอายุเราก็รดน้ำดำหัวขอพรกันทั้งหมดเลยนะครับวันนี้มีความสุขกันมากๆนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนกันนะครับนี่โอ้โห หลายเจ้าแล้วคุณผู้ชมว่าเพียงแต่ว่าเรา ไม่ได้ถ่ายไม่ทันหรอกก็เราแบบ ปลื้มก็เลย ปลื้มโอ้โห
ผู้ชายก็ให้ได้ แฟนสวยๆรวยๆ
นั่นคุณผู้ชมดูเองแล้วกันนะมีแฟนสวยๆรวยๆด้วยนะไม่แค่สวยอย่างเดียวนะคุณผู้ชมรวยด้วยโอ้ สาธุสาธุสาธุนะครับสาธุสาธุสาธุอ้าวคุณแม่คุณแม่คุณแม่ เดี๋ยวน้องๆก็ตามไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวสงกรานต์นะสงกรานต์อ้าวรดน้ำดำหัวคุณตา นี่คุณยายเข้าด้วยคุณยายเข้าด้วยเร็วๆคุณยายเข้าด้วยเร็ว นะนี่จากทวีกิจนะครับ ตอนนี้เป็นกิจกรรมพิเศษรดน้ำดำหัวนะครับนะขอพรจากผู้ใหญ่นะครับ นี่วันนี้คุณตาพาหลานมาเที่ยวสวนสนุกกีกะปาร์คนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมนะครับนี่ โอเคนะครับโอ้โห สวนสนุกคนเยอะมากๆเลยวันนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับคุณยายด้วยคุณยายด้วยนี่ นะครับ โอเค นะครับ กล้องก็จะตามติดไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะครับนะกิจกรรมดีมีความสุขกันในวันนี้นะครับ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกัน แล้วก็ มีอายุ สุขภละร่ำร่ำรวยรวยนะลูกนะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ
โอเคสาธุสาธุสาธุ
ความมุ่งมั่นปรารถนานะลูก
สาธุสาธุสาธุโอ้โหคุณผู้ชมวันนี้คำอวยพรล้นถาดล้นอันทุกอย่างแล้วคุณผู้ชมตอนนี้คำอวยพรต่างๆเนี่ย เชิญครับ นี่เห็นไหมบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมวันนี้นะครับโอ้โหวันสงกรานต์วันนี้วันที่14นะคุณผู้ชมนะวันที่14เมษายนโอ้โหลืมแล้ววันนี้วันสงกรานต์นะจ๊ะวันสงกรานต์นู่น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 เสื้อเหลืองๆอยู่แถวพันไทยดูซิ นะครับ เดี๋ยวตามคุณผู้ชมเดี๋ยวตามนะครับ คลิปนี้จะลงที่ YouTube ของทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็มี เพจ Facebook ของทวีกิจด้วยนะครับนะ ขออนุญาตรดน้ำดำหัวนะจ๊ะนี่ เป็นไงล่ะเราเจอผู้อาวุโสแล้ว <laughs> เราเจอผู้อาวุโสเราจะรดน้ำดำหัวแล้ว <laughs> วันนี้นะครับโอเคนะครับนี่นะ โอเคนะครับ เอา น้องๆนะครับ นี่กาแฟพันธุ์ไทย น้องๆเขามีความสุขกันแท้น้องๆวันนี้ นี่อ้าว ฉากสวยๆเลยเอาฉากสวยๆเลย <laughs> รดน้ำดำหัวฉากสวยๆเลย เห็นไหมวันนี้คุณผู้ชมนี่ไงที่ถ่ายรูปเขา We Love บุรีรัมย์นะครับ We Love บุรีรัมย์วันนี้ ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่กันนะครับ นี่ขออนุญาตทาแป้งด้วยคุณผู้ชม เอาเข้าไปอันเนี้ย <laughs> นะโอเคนะจ๊ะหอมปากหอมคอกันคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยววิดีโอจะรันกันต่อไปนะครับ แต่ว่าจะตัดลงในเพจ Facebook ของทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนเอาแค่ตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปของทวีกิจไลฟ์นะครับ ช่วงนี้สวัสดีครับ